พลับพลาสถานีรถไฟบางปะอิน พลับพลาสถานีรถไฟบางปะอิน เป็นอาคารเปิดโล่ง ลักษณะศาลา ตัวอาคารเป็นไม้ ตกแต่งด้วยไม้ฉลุและกระจกสีแบบยุโรป ตามที่นิยมกันในยุควิคตอเรียน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพลับพลานี้ เพื่อเป็นที่ประทับรอรถไฟ ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับณพระราชวังบางปะอิน ในเวลานั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างทางรถไฟสายแรกจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา เมื่อทางรถไฟสร้างมาถึงสถานีอยุธยา พระองค์จึงประกอบพิธีเปิดการเดินรถไฟอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2439 และในวันเดียวกันนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดพลับพลา ณ สถานีรถไฟบางปะอินด้วย พลับพลาสถานีรถไฟบางปะอินเคยเป็นที่รับเสด็จและเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตัวอาคารได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี พลับพลาสถานีรถไฟบางปะอินได้รับรางวัลอาคารควรค่าแก่การอนุรักษ์เมื่อ พ.ศ. 2540